เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้าม central salaya
มาใหม่คันแล้วครับกับเจ้า Honda City 1.0 SV Turbo เลขไมล์คันนี้น้อยมากครับ เพียงแค่ 69,000 กิโลครับ รถบ้านมือเดียวเกียร์ออโต้เครื่องเบนซินนะครับ ย้ำเลยว่าเป็นตัว 1.0 Turbo นะครับ ถ้าใครชอบรุ่นนี้สีนี้วันนี้รีบมาจัดเลยนะครับ คันนี้เป็นเจ้า Honda City นะครับ 1.0 SV Turbo นะครับ รถปี 2023 ครับ เลขไมล์แท้เพียงแค่ 69,000 กิโลเองครับ รถบ้านมือเดียวเกียร์ออโต้เครื่องเบนซินประหยัดมากสวยมากครับ ราคาออกใหม่ป้ายแดงคันนี้ 600,000 ปลายเกือบ 700,000 ครับ เป็นมือ 2 วันนี้ผมขายเพื่อนๆเพียงแค่ 435,000 บาทครับ ซื้อสดไม่ต้องเสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวน์ครับ ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 7,000 ปลายๆครับ และคันนี้สามารถผ่อนได้ยาว84งวดนะครับ ถ้าใครชอบรถสวยปีใหม่ไมล์น้อยประหยัดนะครับ คันนี้ตอบโจทย์มากเลยครับ ด้านหน้านะครับ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับ กระจังหน้าโครเมียมดีไซน์สวยครับ มาพร้อมกับโลโก้ Honda นะครับ ด้านล่างสุดนะครับ มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กเดิมจากโรงงานของ Honda นะครับ ยางปี 2024 ของดันลอปครับ สเปคยางนะครับ 185/60 R15 และคันนี้มาพร้อมกับดิสเบรกคู่หน้าด้วยครับ คันนี้นะครับผมได้ไฟเบรกเป็น LED นะครับ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวทันสมัยมากครับ และคันนี้มาพร้อมกับฟังก์ชันกล้องมองด้านหลังครับเพื่อนๆ ติดตั้งมาจากโรงงานให้เรียบร้อยนะครับ ด้านล่างสุดนะครับผมมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอย 2 จุดชุดแต่งท่อคู่เดิมจากโรงงานครับ อ่างด้านท้ายคันนี้นะครับก็กว้างขวางมากนะครับผมสามารถใส่ของได้เยอะวางของได้เยอะนะครับ ถ้าใครชอบความประหยัดนะครับผมคันนี้ตอบโจทย์มากครับ และต่อมาดูเลยครับโครงสร้างด้านบนนะครับน็อตยึดฝาโปรงด้านท้ายนะครับไม่เคยถอดหรือว่าแกะมาเดิมจากโรงงานนะครับ ซ้ายขวาเหมือนกันเป๊ะนะครับน็อตไม่เคยถอดสีไม่เคยทำนะครับ และต่อมาดูเลยครับรอยสันหลังด้านขวานะครับ รอยเม็ดอาร์ครอยซีลกาวเหล็กพับอยู่ครบหมดนะครับคันนี้รับประกันว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำรับประกันไมล์แท้ครับพามาชมห้องโดยสารภายในครับเพื่อนๆคันนี้นะครับสภาพสวยมากใหม่มากครับออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วนะครับลองดูกันเลยครับเลขไมล์คันนี้นะครับผมถือว่าน้อยมากเพียงแค่ 69,000 กิโลรับประกันไมล์แท้นะครับพวงมาลัย power multi function นะครับมีแอร์แบ็กให้1ใบสภาพกริบเลยนะครับมาที่คอนโซลตรงกลางครับเป็นหน้าจอสัมผัสนะครับเดิมๆนะครับมีฟังก์ชันเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธนะครับที่สำคัญเนี่ยมีกล้องหลังให้ด้วยนะครับแอร์คันนี้นะครับผมเป็นแอร์ออโต้หน้าจอดิจิตอลนะครับใช้งานง่ายสะดวกสบายครับและคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ครับเพื่อนๆแผงเกียร์เป็นลายไม้ piano black สีดำค่อนข้างสวยครับ ตัวเบาะคันนี้นะครับเพื่อนๆได้เป็นเบาะหนังแท้สีดำนะครับภายในคันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะครับผมออปชั่นจัดเต็มให้แล้วนะครับพามาชมห้องโดยสารภายในครับผมคันนี้เป็นเบาะนั่ง2แถวตอนนะครับเบาะด้านหลังเนี่ยเป็นสีดำนะครับแผงประตูเป็นสีเบจนะครับย้ำอีกครั้งว่าตัวนี้เป็นทรง4ประตูซีดานนะครับปีใหม่ไมล์น้อยราคาไม่แรงครับเม็ดอาร์ครอบคันนะครับก็เดิมหมดจากโรงงานนะครับรถไม่มีการเฉี่ยวชนมานะครับลองดูประตูด้านหลังกันต่อนะครับโครงสร้างเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะครับที่สำคัญนะครับคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวครับเจ้าของใช้งานคนเดียวเข้าสู่ตลอดครับเม็ดอาร์คด้านขวานะครับผมเม็ดสวยเลยครับไม่มีการชนหรือว่าซ่อมแซมมานะครับลองดูประตูด้านหลังครับเพื่อนๆประตูทั้ง4บานนะครับโครงสร้างเดิมหมดเม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับรถคันนี้ไม่มีการชนหรือพลิกคว่ำมานะครับเพราะทุกคันเนี่ยรับประกันโดยคุณชวลิตไม่ต้องห่วงเลยครับภายในคันนี้นะครับสภาพสวยมากนะครับผมออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วนะครับเป็นรุ่น 1.0 SV Turbo นะครับพวงมาลัย multifunction หน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้ 435,000 บาท ราคานี้ฟรีดาวน์เลยครับ คันนี้นะครับผมได้เครื่องยนต์เบนซิน 1.0 Turbo นะครับเป็นเครื่องยนต์ Earth Dream iVTEC เทคโนโลยีนะครับประหยัดมากครับและต่อมานะครับผมโครงสร้างรอบคันนะครับน็อตยึดฝาโปรงไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับซอกด้านในเดิมหมดจากโรงงานนะครับต่อมานะครับผมแก้มด้านขวารอยหัวน็อตคานหน้าเลขคัสซีพลาสติกทุกอย่างอยู่ครบหมดรถไม่มีการชนหรือว่าเก็บสีด้านหน้ามานะครับแก้มด้านซ้ายซุ้มหัวโช้คซอกด้านในน็อตยึดฝาโปรงคันนี้ย้ำเลยว่าเดิมจากโรงงานนะครับฝาโปรงครับเห็นไหมครับรอยซีลกาวรอยเม็ดอาร์คพลาสติกสีขาวแผ่นกันความร้อนอยู่ครบหมด 435,000 บาท ราคานี้คุ้มมากครับสรุปเลยนะครับผมกับเจ้า Honda City คันนี้นะครับรถปี 2023 ครับเป็นรุ่น 1.0 SV นะครับเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับเลขไมล์แท้เพียงแค่ 69,000 กิโลครับเกียร์ออโต้เครื่องเบนซินนะครับรถบ้านมือเดียวนะครับราคาออกใหม่ป้ายแดงคันนี้ 600,000 ปลายเกือบ 700,000 เป็นมือ 2 วันนี้ผมขายเพียงแค่ 435,000 บาทครับซื้อสดก็ไม่เสียแวตซื้อผ่อนก็ฟรีดาวน์นะครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 7,000 ปลายๆครับคันนี้นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวครับเล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่างเรารับประกันว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันไมล์แท้ครับและคันนี้นะครับรับประกันเพิ่มเติมให้ครับเครื่องเกียร์นานสูงสุด1ปีหรือว่า 10,000 กิโลนะครับถ้าใครชอบสนใจอยากได้ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ